สวัสดีปีกระต่ายแฟนๆ Flydigi Thailand ทุกท่านนะครับผมเริ่มต้นปีนี้ด้วยจอยเกมพกพาสำหรับคนชอบเล่นเกมบนมือถือกันครับผม โดยวันนี้เนี่ยเราก็มีจอยเกมมาเทียบกันระหว่าง Flydigi Wasp2 ของเราและจอย iPEGA 9211 จากแดนมังกร เหมือนกันครับผมนี่คือศึกมังกร ชนมังกร โอ้โห ทั้ง 2 จอยเกมนะครับก็เป็นแบบ One Hand Gamepad เป็นจอยเกมมือเดียวที่ประกบเข้ากับมือถือที่มีขนาดเล็กสะดวกพกพาไปได้ทุกที่ ซึ่งข้อดีของจอยประเภทนี้นะครับขณะใช้งานมือจะไม่บังจอเวลาเล่นเกมทำให้ได้มุมมองการเล่นเกมที่เต็มทั้งหน้าจอ และได้อรรถรสกว่านั่นเองครับทำให้เพื่อนๆที่เล่นด้วยมืออยู่แล้วไม่ต้องปรับตัวอะไรมากเลย ด้านขวาจอก็ยัง control ได้อิสระเช่นเดิม เพิ่มความได้เปรียบและความสนุกมากขึ้นมากๆเลยนะครับ และข้อดีอีกอย่างหนึ่งนั่นก็คือยังสามารถชาร์จไปและเล่นเกมไปได้อีกด้วย ด้านลักษณะภายนอกของจอยนะครับ มาเริ่มกันที่ตัวจอยเพื่อนบ้านอย่าง iPEGA 9211 ที่เพิ่งออกมาได้ไม่นานนี้เองนะครับ เปิดออกมานะครับก็จะเป็นจอที่ประกบกัน ตัวจอยแบ่งออกเป็น 2 ส่วนเพื่อใช้งานได้ 2 ฝั่ง โดยด้านบนส่วนนี้นะครับก็จะมีปุ่ม RT มาให้ได้ใช้กัน แถมตัวมันยังสามารถทำหน้าที่สำหรับ Activation ได้อีกด้วยนะครับผม จอยรองรับขนาดมือถือที่กว้างไม่เกิน 4.7 ถึง 6.8 นิ้ว จอยมีปุ่ม Analog D-pad 4 ทิศทาง LT LB RT ปุ่ม Home และปุ่ม R3 ที่กดปุ่ม Analog ลงไปนั่นเองครับ และต่อมานะครับเป็นจอย Flydigi Wasp2 ที่เปิดตัวมานานแล้ว แต่ก็ยังมีการอัปเดตเสมอมา เปิดออกมาก็จะมีกระเป๋าใส่จอย จอยเป็นแบบชิ้นเดียว และมีปุ่ม Analog สำรองให้ 1 ปุ่ม พร้อมปุ่มพิเศษเรียกว่าปุ่ม M ที่อยู่ด้านหลังจอย ที่เพิ่มความน่าสนใจของรุ่นนี้และใช้งานได้จริงนั่นเองครับ จอยรองรับขนาดมือถือกว้างไม่เกิน 86 มิลลิเมตร จอยมีปุ่ม Analog ปุ่ม M ปุ่ม A ปุ่ม B ปุ่ม LT ปุ่ม LB ปุ่ม Home และปุ่ม R3 ที่กดปุ่ม Analog ลงไปเช่นเดียวกันกับ 9211 ครับผม ในส่วนด้านการเชื่อมต่อเนี่ยนะครับทั้ง 2 รุ่นก็สามารถใช้งานได้บนมือถือ Android ทุกรุ่นที่เวอร์ชันเป็น Android 10 ขึ้นไป ในส่วน iOS นั้นเรียกว่าพอจะใช้ได้ครับ ซึ่งเดี๋ยวจะอธิบายไว้ท้ายคลิปนั่นเองครับ มาถึงด้านการใช้งานบนแอปพลิเคชัน โดยรุ่น iPEGA 9211 เนี่ยใช้งานกับแอปพลิเคชัน Shooting Plus V3 เป็นแอปทั่วไปที่มีในหลายรุ่น และ Flydigi Wasp2 นั่นเองก็เป็นแอปของตนเองนะครับ มีชื่อว่า Flydigi Game Center ทั้ง 2 แอปนี้โหลดฟรีได้ใน Play Store ทำหน้าที่ mapping ปุ่มจอยไปที่เกมบนมือถือ แต่ของ Flydigi นั้นก็จะมีฟังก์ชันและลูกเล่นที่เยอะกว่าครับ อย่างเช่นมาโครที่สามารถปรับแกน X แกน Y ให้เป็นเมาส์ได้เป็นต้นนั่นเอง ฟังก์ชันลูกเล่นก็บอกเลยครับว่ากินขาดอย่างแน่นอนครับสำหรับ Flydigi มาถึงด้านการใช้งานปุ่มกดเนี่ยลักษณะของจอยและปุ่มที่ให้มาก็ต่างกันเล็กน้อย แต่เอาจริงๆแล้วนะครับ ผมดันให้คะแนนอนาล็อกของทาง Flydigi Wasp 2 แล้วก็ปุ่มกดของ Wasp 2 มากกว่าซึ่งสามารถที่จะกดลงไปได้ง่ายนะครับไม่แข็ง ซึ่งตัวนี้เนี่ยผมได้ลองเล่นแล้วก็รู้สึกว่า iPEGA 9211 ตัวนี้เนี่ยยังค่อนข้างมีปุ่มที่แข็งเกินไปทำให้เล่นแล้วอาจจะเมื่อยมือได้นั่นเองครับ ปุ่มด้านบนของจอยทั้งสองนะครับกดแล้วก็จะมีเสียง clicky ที่เพิ่มอรรถรสในการเล่นเกมได้ดีเยี่ยมเลยครับในด้านของปุ่มพิเศษนี้นะครับก็มีในทั้ง 2 จอยเลย ส่วนตำแหน่งของปุ่มนี้นั้นก็แล้วแต่ความชอบของแต่ละคนเลยครับ ส่วนตัวแล้วผมชอบปุ่ม M หลังจอยของ Flydigi มากกว่านะ ซึ่งมันกดได้ง่ายนั่นเองครับ มาถึงในด้านการใช้งานและการชาร์จ จอย Flydigi Wasp2 ให้มา 280 แอมป์ ส่วนจอย iPEGA 9211 ให้มา 250 แอมป์ ทั้ง 2 รุ่นนี้ก็สามารถใช้งานรวมได้ประมาณ 10-15 ชั่วโมง รองรับการชาร์จแบบ Type C ใช้เวลาชาร์จประมาณ 1-2 ชั่วโมง ด้านแนวเกมที่เหมาะสมนะครับ ทั้ง 2 จอยเองก็เหมาะกับเกมแนวทั่วไปที่ปุ่มบังคับเป็นแบบวงล้อได้หมดเลยครับ โดยเฉพาะอย่างยิ่งเกมแนวยิง FPS อย่างเกม PUBG Apex Free Fire ที่เปิดไจโรมือถือช่วยยิงได้อีกด้วยครับ รวมถึงเกมตีป้อม MOBA ชื่อดังอย่าง ROV Mobile Legends LOL Wild Rift ที่เพิ่มเวอร์ชั่นยากต่อการโดนดัก gank ได้อีกด้วย มาถึงด้านข้อจำกัดการใช้งานนะครับ ซึ่งทั้ง 2 รุ่นนั้นก็สามารถใช้งานได้บนมือถือ Android แต่ว่าต้อง Activation โดยการเปิดโหมดนักพัฒนาในส่วนของ USB Debugging ก่อนครับ โดยปัจจุบันก็สามารถทำกันได้หลักๆ 2 แบบนั่นเองนะครับ 1. Activate แบบ Wi-Fi Debugging 2. แบบโหลดไฟล์และเสียบสายโทรศัพท์เข้าคอมพิวเตอร์เพื่อ Activate ในส่วนของ iPEGA 9211 ครับ ตัวจอยตัวนี้สามารถใช้ส่วนของจอยฝั่ง RT ฝั่งขวานั่นเอง เพื่อสามารถ Activate ได้เลยนะครับ การ Activate นั้นทำเพียงแค่ครั้งเดียวก็สามารถใช้งานได้ตลอดยกเว้นถ้ามีการเปิดหรือปิดเครื่องมือถือ คุณจะต้องทำใหม่ทุกครั้งนะครับ อันนี้ทั้ง 2 ตัวเลยนะครับ และที่สำคัญครับที่เกริ่นไว้สำหรับคนที่ใช้ iOS โดยจอยทั้ง 2 รุ่นนั้นหลักๆ ก็ยังสามารถเล่นบน iOS ได้ครับ แต่ว่าสามารถใช้งานได้แค่ 2 ปุ่มเท่านั้นก็คือ Analog กับ LT ปุ่มอื่นๆ สามารถใช้งานได้นะครับ แต่ว่ามี delay ที่ค่อนข้างมาก ไม่เหมาะใช้งานกับเกมที่ใช้ปุ่มเยอะๆ สักเท่าไหร่ครับ อันนี้ใครรับได้ก็จัดไปเลยครับ โดยรวมแล้วนะครับจอย Flydigi Wasp 2 ก็มอบ feeling การเล่นได้ดีกว่า iPEGA 9211 เนื่องด้วยปุ่ม Analog และ LT RT ของ Wasp 2 เนี่ยนะครับ มอบ feeling การกดที่นุ่มกว่า และก็สบายมือกว่า iPEGA 9211 หลายเท่าเลยแหละครับ พร้อมกับปุ่ม M ที่อยู่ในตำแหน่งที่กดง่าย พร้อมกับแอปพลิเคชันเสริมที่สามารถปรับแต่งและ mapping ปุ่มได้ง่ายกว่า iPEGA 9211 เยอะเลยแหละครับ สำหรับใครที่สนใจในจอยเกมพกพา Flydigi Wasp 2 ก็สามารถหาซื้อได้แล้ววันนี้นะครับ ต้องขอตัวลากันไปก่อนนะครับสำหรับวันนี้ใครที่รับชมอยู่แล้วชื่นชอบคลิปวิดีโอนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe หรือว่าถ้าอยากให้คลิปหน้าเราทำคลิปอะไรออกมา ก็สามารถคอมเมนต์ไว้ที่ด้านล่างคลิปนี้เลยนะครับสำหรับวันนี้ขออนุญาตลาไปก่อนแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าเดือนแห่งความรัก สวัสดีครับ